สวัสดีครับพวกผมป้องแล้วก็เกม Cookie Run OvenBreak กับช่อง SunnyLiu ครับวันนี้เราก็อยู่กับคุกกี้เชียร์ลีดเดอร์กันนะครับผมจำได้ว่าตอนที่ผมเคยทำคลิปเชียร์ลีดเดอร์ตอนเล่นแรกๆครับมีคนแบบว่าเอ้ยพี่ครับลองมาเล่นกับสมบัติจอกหน่อยไอ้สมบัติอันกลางที่ผมใช้อยู่นะครับคือเผื่อใครไม่ทราบว่าสมบัติอันกลางมันเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดนะครับก็คนก็เลยแบบเห็นว่าเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยตอนนั้นมันใช้ skill มันก็มีเยลลี่ออกมาค่อนข้างเยอะนะน่าจะเล่นกับเจ้าตัวสมบัติดีแล้วเข้ากันนะครับผมก็เลยลองดูตามที่ผมคิดตั้งแต่ตอนที่เล่นเองแล้วแต่แบบว่าเรารู้แหละว่ามันไม่ดีแน่ผมก็เลยเลื่อนๆมาไปก่อนไม่ค่อยได้มาทำเท่าไหร่แบบอยู่ดีไม่รู้คิดอีท่าไหนมาทำเซตนี้นะครับโดยที่เราใช้กับเป็นเจ้าตัว Apple แล้วกันคิดไม่ออกนะครับแต่คิดว่า Apple น่าจะเข้า ถ้าใช้สมบัติเดิมๆเดี๋ยวกลัวจะเบื่อกันแล้วก็เราใช้สัตว์เลี้ยงเนี่ยเราเปลี่ยนมาเยตินะ เพราะว่าอะไรเพราะก่อนหน้าที่ผมเคยอัดคลิปอะครับ เซตนี้นี่แหละเป็นใช้สัตว์เลี้ยงของมันแล้วแบบว่าวิ่งสั้นมากครับประมาณ4นาทีต้นๆก็จบแล้วและแบบว่าแต้มมันไม่ค่อยเป็นที่พออกพอใจเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนั้นผมอัดเยอะนะผมอัดเป็นชั่วโมงเลยอะไรเงี้ยไม่เคยแบบว่าทำเซตฝึกเซตไหนจริงจังขนาดนี้ขนาดผมฝึกกีตาร์ก็ยังไม่จริงจังเท่าเชียร์ลีดเดอร์นะครับปรากฏทำมาแล้วไม่ work ก็ลองมาเยติไอ้เยติที่ผมอัดมาแล้วแบบว่าอัดเป็นชั่วโมงแล้วนะก็ยังไม่ได้นะครับมาดูกันว่าตานี้จะได้ไหมนะครับเป็นเซตที่แบบไม่เคยฝึกนานขนาดนี้นะใช้2ชั่วโมงในการฝึกเซตอื่นผมไม่เคยฝึกนานขนาดนี้นะครับมาดูกันว่าจะคุ้มค่ากับ2ชั่วโมงที่ผมเสียไปหรือเปล่านะครับในการเล่นแล้วก็ในการอัดนะครับผมนะลองมาเยติดูลองเปลี่ยนสไตล์ดูนะครับฟึบนี่อันนี้ผมจะสังเกตไหมครับว่า บางช็อตโดดเนี่ยผมแบบกล้าเสียอะไรเงี้ยเพราะว่านั่นแหละอย่างที่ลงไปเราเล่นมาแล้ว2ชั่วโมง <laughs> เล่นมาเยอะแล้วนะครับเซตนี้คือเล่นจนเบื่อขี้หน้าแบบว่าไม่ได้สักทีนะผมอัดจนแบบ ไม่อยากอ่านมาหลายรอบแล้วแต่ก็แบบโอ้โหแบบทำมาขนาดนี้แล้วไหนๆฝึกมาแล้วก็เอาให้มันให้ได้แล้วเราก็จบกับเชียร์ลีดเดอร์ไปนะครับไม่เล่นมันอีกแล้ว <laughs> พอแล้วอันนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของเชียร์ลีดเดอร์ในช่องก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมนะ นะครับจังหวะก็จะประมาณนี้นะผมเล่นใน M2 นะเพราะว่า ไม่มีอะไรมากเพราะว่าผมรู้สึกว่า M2 มันมีช็อตให้โดดเยอะแล้วก็ผมก็เริ่มชินกับ M2 แล้วนะครับเล่นไปเล่นมาเริ่มชินแล้วก็ที่ผมเล่นมา2ชั่วโมงก่อนหน้านี้ก็เล่นแต่ M2 ไอตอนแรกเราเล่นแค่ M2 ไปมาเอ้ยมันก็ฝึกไปแล้วก็ M2 แล้วก็เครียดไปเปลี่ยน M อื่นแล้วเดี๋ยวถ้าผมไปเล่น M อื่นมันต้องฝึกใหม่ <laughs> ก็เลยM2 แล้วก็ M2 ไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าการที่เราจะเล่นเชียร์ลีดเดอร์ให้แต้มดีเนี่ยเราต้องรู้จุดโดดนะครับว่าเอ้ยตรงนี้จุดได้โดดได้เยอะขนาดไหนตรงนี้โดดเบิ้ลได้เพราะว่าเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยเวลาเราจะโดดเอา skill เราต้องโดดทีเดียวเขาเรียกว่าโดดนิ้วเดียว2ครั้งนะโดด2นิ้วมันไม่นับ2ทีโดด2นิ้วมันจะนับว่าทีเดียวมันจะแย่ไปหน่อยเขาเรียกว่ามันจะไม่คุ้มนะครับต้องโดด2ทีนะครับใช้นิ้วเดียวกดนะมันก็ทำให้แบบว่าช็อตไอ้พื้นที่ในการโดดเราต้องใช้มากขึ้นกว่าเดิมมันก็เลยต้องกะๆอยู่นะครับผมนะอันนี้ผมจะเล่นเป็นให้เชียร์ลีดเดอร์ตายก่อน1ขวดเลือดแล้วกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าเชียร์ลีดเดอร์กากนะครับ <laughs> ไม่ค่อย work เลยลองมาหลายตาแล้วพอมันมีตานึงผมลองแบบว่าเก็บขวดเลือดอีกตานึงลองที่ไม่เก็บอะไรเงี้ยเฮ้ยไอตาที่ไม่เก็บแต้มไม่สึกเยอะกว่า <laughs> อาจจะว่า lobster มันตัวอวยนะครับเราก็เลยเอา lobster มาเก็บนะครับเล่นเป็นประมาณนี้นะ เนี่ยครับตามจริงถ้าจะให้เชียร์ถึงขวดหัวใจทำได้นะมันก็มีบางตาที่ผมทำได้นะครับผมแต่ผมว่าแต้มมันไม่เยอะ <laughs> แต้มมันไม่เยอะนะครับ lobster มันเร้าใจกว่าแต้มนะครับ ฟึบฟึบนี่ช่วงนี้สมบัติลูกโป่งแอปเปิลมาแรงนะกับไอ้กองหมีนะครับผมนะ มาฟึบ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 นี่ครับ ไปพุ่งครับ lobster เด็กก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าผมไม่ลืมยื้อนะผมก็จะประมาณนั้นแต่ไม่ซีเรียสเซตนี้แต้มไม่เยอะนะครับผมเคยโอ้ผมจำได้ว่าทำแต้มที่ทำได้ก็ทำได้หลัก300ตลอดเลยนะไม่เคยแตะหลัก400เลยนะแค่300เท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะ แต่ผมอยากจะพูดว่าไอเซตที่ผมใช้กับสัตว์เลี้ยงมันอะ ได้เท่าไหร่เองนะครับ35เองมั้งแบบน้อยมากนะครับอันนั้นแบบยื้อสุดแล้วนะแบบเต็มที่แล้วนะ แล้วก็สาเหตุที่ผมใช้ lobster ไม่ใช่ฉลามเชอร์เบตเนี่ยเพราะว่าถ้าเราใช้เป็นเยติแล้วครับผมมองว่า lobster น่าจะดีกว่าเพราะมันขวดเลือดมีเลือดที่เยอะกว่า มันมีโอกาสที่เยติอาจจะออกเยอะกว่าโอกาสเฉยๆนะ นะครับผมมาต่อ lobster นี่ก็จะมีเลือด2ก๊อกครับ นี่ M2 นะครับ M2 นี่ก็มีความคล้ายกับ War Guild Arena 10 นะครับซีซั่นบุงๆที่ผ่านมานะครับเนี่ย แต่เนี่ยเดี๋ยวจะมี War Guild ซีซั่นใหม่แล้วพูดถึง War Guild เนาะถ้าใครแบบมาดูคลิปนี้แบบว่าบางคนอาจจะงงเฮ้ยมันก็มี War Guild แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าตอนนี้อัดคลิปนี้เดี๋ยว War Guild มันอยู่ในช่วงพักซีซั่นฉะนั้นมันก็ยังไม่มีนะครับผมนะแล้วปกติเนี่ยช่วงนี้คนก็ทายเรื่อง Dragon Legendary เยอะใช่ไหมครับว่าเอ้ยมาหรือเปล่าวะจะมาหรือเปล่าวะอะไรอย่างงี้ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะว่ามาหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าจะมาหรอกมั้งนะครับแต่ถ้ามาก็คือผมก็เดาผิดไงก็แค่นั้นแหละนะครับ เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้ตัวเลขผมสไลด์ยื้อไม่ทันว่ะนะครับ มาไม่เป็นไรอันนี้เป็นเลือดก๊อกสุดท้ายแล้วเกิน350เว้ยนะครับ น่าจะโอ้400ไม่น่าถึงนะน่าจะ38ผมปล่อย skill รอบนี้ก่อนนะครับไม่น่าจะยื้ออีกรอบนึงทันนะ อีกรอบนึงเนี่ยน่าจะได้อยู่แต่ไม่รู้จะปล่อยทันไหมเพราะว่ามันก็น่าเขาเรียกว่าน่ากังวลนะครับว่าจะปล่อยครบ3ทีเลือดมันเหลือน้อยมากเลยนะตอนนี้ ตรงนี้นะครับมาปล่อยรัวๆเลยครับ รัวๆเลยโอ้โหรัวๆไม่ทันนะ ไม่ทันนะครับหมดแล้ว382นะครับแต้มกากเหมือนเดิมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับผม